บ็อกซิ่งเดย์ บ็อกซิ่งเดือด 6 คู่ยิงแหลก 28 ประตู แมนซิตี้เลสเตอร์ซัดรวมกัน 9 เม็ด และเชลซีบุกไปพิชิตแอสตันวิลล่าที่ไม่มีสตีวีจีคุมทัพข้างสนาม ทั้งหมดติดตามได้ใน The Net Buster บอลลีกฉีกตะข่าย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 BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Net Buster ครับบอลลีกฉีกตะข่ายครับวันนี้เราเจอกันหลังจากจบแมตช์วัน Boxing Day นะครับ Boxing Day เราได้รวบรวมมาเลยนะครับ เพราะว่า Boxing Day มีวันเดียวครับ ก็คือวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ แม้ว่าฟุตบอลนั้นจะมีการเลื่อนออกไปถึง 3 คู่ด้วยกันนะครับ แต่ 6 คู่ที่ลงสนามเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันซัดกันถึง 28 ประตูครับ ยิงกันขนาดนี้ต้องไปติดตามเลยโดยรถยนต์ซูซูกิแล่นพาไปเลยเริ่มต้นคู่แรกครับ เราไปที่เอติฮัดสเตเดียมครับ แชมป์เก่าและจ่าฝูงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านเจอกับเลสเตอร์ เควินเดอบรอยโอ้โห เปิดฉากมาก็เอี้ยวตัวยิงลูกนี้ เด็ดขาดเหลือเกินครับ จอมทัพทีมชาติเบลเยียม 5 นาทีแรกครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำเร็วเลยครับ หมุนตัวลูกนี้ 360 องศาเหมือนคุณธนินวัฒน์เลย จากนั้นซิตี้ยังคงลุยอ้าวหงายเงือบไปครับผู้ตัดสิน ปล่อยให้เล่นต่อไปก่อนครับ อ้าวดู VAR ครับนี่ครับโอ้ยรักฉันนานๆครับมา เสียจุดโทษเลยครับดูแล้วให้ลูกโทษโอ้โห ยูริทิเลมานส์ดึงลูกนี้เนี่ยทรมานเหลือเกิน แล้วก็ซัดลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับสำหรับริยาดมาเรส แนวรุกทีมชาติแอลจีเรียครับเดี๋ยวก็จะไปเล่น African Cup of Nations ครับบ้านเราหลายคนอาจจะเรียก African Nation ครับแต่ของจริงเขาเรียก African Cup of Nation นี่แน่ เรียกถูกแล้วบอกว่าเรียกผิดใช่ไหมซัดเข้าไปครับโดยเฮียหนวดโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์ครับก็คืออิลคายกุนโดกัน นาทีที่ 21 ลิเกทำท่าจะเลิกเร็ว และจากนั้นครับโอ้โหยังเตรงอยู่เลยแมนซิตี้ก็ยังคงลุยแหลกครับซาดิสเหลือเกินบอลลูกนี้มาที่ราฮิมสเตอร์ลิงโยกเข้าไปกรอบเขตโทษโดนสะกิดล่วงลงไปจุดโทษอีกแล้ว แคสเปอร์ชไมเคิลไม่ไหวเลยครับออกมาบ่นเลยโอ้โห ยูริทิลมานส์อีกแล้วครับท่าน เฟอะฟะเหลือเกินลูกนี้ แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงครับขอสังหารสักเม็ดหนึ่ง 25 นาที 4-0 ครับ หลายคนเนี่ยแอบไปซักผ้าและหุงข้าวไปแล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนในครึ่งหลังครับเลสเตอร์ลุยขึ้นมาแล้วขึ้นมาตอนนี้อิเฮียนาโชไหลมาซัดลูกนี้ตีไข่แตกมาแล้วครับนาทีที่ 55 ครับเจมส์แมดดิสัน ตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็คงคิดครับว่าเป็นลูกที่ อย่างน้อยก็แพ้น้อยหน่อยครับ แมดดิสันยิงเนียบๆเข้าไป มันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ อีก3นาทีต่อมาครับดูจังหวะลุยมาแมดดิสันจ่ายมาแล้วก็ โอ้โหอิเฮียนาโชเกิดมาไม่เคยส่งดี2ครั้งติดขนาดนี้ ไล่มาแล้วครับ2-3ครับอเดโมล่าลุกมัน เกี่ยว first touch สวยมากครับแล้วก็ซัดเข้าไปเอาละครับตามมาเป็น2-4ทุบ ปัดลูกนี้ชนคานออกมาซ้ำอีกทีตามมาแล้วครับ 3-4 ครับอิเฮียนาโช ยิงเข้าต้องไม่ดีใจครับเพราะว่าเป็นทีมเก่าโอ้โหลูกที่บอลมันจะเข้าอ่ะดูครับทุบแล้วชนคาแล้ววิ่งเลยครับโอ้โห ประตูแทบแตก เอาแล้วชักจะไม่แน่ครับ 3-4 3-4 แต่ลูกนี้ขึ้น 5-3 ลอยตัวไปขวิดครับโดยอาร์มดิกลาบ็อก จบเลยครับแบบนี้ 5-3 แบบนี้ไปเลยครับประตูนี้สำคัญ ว่าแล้วจากนั้นดูดีอาร์สเนี่ยโดนคุมอยู่หมดเลยมงอีกทีแล้วก็ชาร์จเข้าไปครึ่งโหลครับราฮีมสเตอร์ลิงนาทีที่ 87 โอ้โหเด็ดขาดนำต่อครับซิตี้หมดเวลา 6-3 นี่บอลหรือเทนนิส เกมต่อมาครับที่แคโรโรดครับนอริชซิตี้วันนี้เล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอล นอริชก็แอบหวังเล็กๆครับวันนี้หวังที่จะมีคะแนนแต่อาร์เซนอลบอกอัวหวังใหญ่จะเอา3แต้มแล้วก็เข้าไปก่อนเลยครับลูกนี้โดยบุกโยซาก้า6นาทีครับอาร์เซนอลนำเร็ว โอซานคาบักโชครับ ขวัญใจทีมงานเรา จ่ายไปให้อาร์เซนอลซะงั้นนะฮะโอ้ แล้วดูกระตุกมาแล้วซัดลูกนี้เข้าไปเลยวันนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะไปตรวจหวยอยู่ครับสำหรับทีมครูปรีชาครับไม่ได้ลงนะครับคนที่ลงวันนี้คือแองกุสกันลูกชายของแบรนด์กันครับแบรนด์กันเนี่ยอดีตยอดนายประตูนอริชในยุค ทศวรรษที่ 90 ดูลูกนี้โอ้โห เข้าไปครับ2-0ครับครั้งนี้เป็นการขึ้นมาเติมครับของแกรมเทียนี่นาทีที่ 44 โอ้โหแล้วเป็นโอเดกาดอีกแล้วครับที่เป็นคนแอสซิสต์ ยิงทั้งสองลูกนี้เสียบมุมครับนอริชจะตีคืนเตะลูกเตะมุม กระเด้งกันอยู่อ้าวโอ้โหผู้ตัดสิน บอกว่าเตะสูงครับเตะเข้าไปที่ศีรษะครับ แล้วดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรหรือเปล่าครับโอ้ย้อนมาดู VAR ครับ ว่าจะให้จุดโทษไหม มีมือครับของลากาเซต ผู้ตัดสินบอกไม่มีอะไรอ่ะเล่นต่อแล้วอาร์เซนอลก็เลยคึกคักครับโอเดการ์ดให้มาลากาเซตออกไปทางขวาอีกทีหนึ่งครับซาก้ายึกยัก ยึกยักอยู่โยกตัดเข้ามาโล่งดีเหลือเกินครับ 3-0 ไปเลย โอ้โหเปิดโอกาสให้ยิงงี้ก็เสร็จสิครับพ่อนาทีที่67ครับมาซาก้าโยกไปเยมาครับ โซไปเซมา ครับตรงตะข่าย 3-0 แมตช์เล่นในแคโรโรสทีไรเนี่ยมันทุกทีครับมันกว่าคนเตะครับแล้วก็อีกแล้วครับท่านโอซานคาบักครับ โอ้โห สงสารเขาซื้อเข้ามาเถอะไม่แพงเป็นไงล่ะ นอริชซื้อมา เรียบร้อยอเล็กซงลากาเซตตั้งป้อมซัดลูกนี้เสียบตะข่าย อย่างเฟี้ยวอ่ะนะฮะลูกยิงของอเล็กซงลากาเซตมียึกครับมียึกตอนนี้หลายคนคงจะลืมไปแล้วครับสำหรับปีแอร์เอมริกโอบาเมยัง แล้วจากนั้นมาอาร์เซนอลลุยหนักเลยมาเสาไกลครับชาร์จเข้าไปง่ายๆยิงอีกแล้วครับเอมิลสมิธโร 5-0 ครับ25 ประตูของอาร์เซนอลที่ทำได้ช่วงนี้เนี่ย18 ประตูมาจากคนอายุต่ำกว่า21โอ้โหสุดจริงๆครับไอ้ปืนใหญ่ ดู VAR แล้วครับผู้ตัดสินบอกว่าความจริงก็คือความจริง onside 5-0 มาที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ ไก่เดือยทองสเปอร์ในยุคของอันโตนิโอคอนเต้คึกคักเหลือเกินครับวันนี้เจอกับพาเลส เป็นดาร์บี้แมตช์นะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหดูจังหวะนี้ก่อนครับเกือบเสียบครับซนฮึงมิน พาเลสวันนี้ไม่มี พาทริกเวร่าครับผู้จัดการทีมติดโควิดนะครับผลตรวจเป็น positive ครับต้องไปกักตัวก่อน จากนั้นมาสเปอร์ลุยขึ้นมาทางขวาครับยิงเลยครับ น้องใบตาลเป็นคนยิงครับโอ้แล้วชาร์จอีกทีไม่ตรงกรอบโอ้นี้ทางคันก้านะครับได้ลงเล่นเป็น เซนเตอร์เดี๋ยวขึ้นไปยิงแล้วโอ้โหยิงมันบานปลายครับสคิป ขึ้นมาแล้วครับเลกลอนเปิดลูกนี้มาโดนหน้าแข้งนิดนึงซนฮึงมินคืนกลับมาอีกทีนึงที่เลกลอนตั้งป้อมโยนเสาแรกมงไม่โดนอีกครับ ลูกนี้มา ถ้าผมยาวกว่านี้เข้าแน่นอนครับสำหรับลูคัสมูรามังลูกนี้ไม่เต็มอ่ะนะครับมันฮันแลบครับฮันแลบ โอ้เสียดายสเปอร์บอกไม่สนแล้วครับตอนนี้ลุยหนัก พาเลสวันนี้ดูแกว่งๆแล้วก็แทงขึ้นมามูร่าวิ่งผมปิวไปแล้วเปิดเข้ากลางแฮร์รี่เคน6ประตูครับ6ใน6ก็เรียกว่า6ซีซั่นนะครับที่แฮร์รี่เคนยิงได้ในวันบ็อกซิ่งเดย์ มูร่าวิ่งนี้ปลิวเลยครับแล้วแฮร์รี่เคนตอนนี้มาแล้วครับติดเครื่อง โอ้จังหวะพอดิบพอดีเลยครับทิดเคน นาทีที่32แล้วก็ยังไม่หยุดนะครับสเปอร์เคนแทงลูกนี้ออกมาขวาเอมสันรอยัลโยนเข้ามาครับโอ้โหทิ้งบอมลูกนี้กามิกาเซ่ชัดๆครับลูคัสมูรา เป็นไงครับลูกนี้ นี่ครับอุ้ย ว่า เรียกว่าขวิดกันแบบลืมตายเลยครับนี่ทิ้งบอมเลยครับฉีเสียบตะข่าย ว่าพีชีพเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูจังหวะนี้ดีๆครับหนูๆดูอยู่ยาวเยี่ยงอย่างนะลูกผู้ใหญ่ด้วยนะครับดูแล้วก็โหนี่ครับวินฟีสหา โดนใบเหลืองใบที่2ครับผู้ตัดสิน พี่มอสครับแจกเป็นใบแดง แล้วจากภาพช้าเราจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยมาเข้ามาเบียดกันแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เล่นครับเราต้องไม่เล่น แม้ว่าเราจะหมั่นไส้ดาวิซอนซานเชสก็ตาม เธอเปิดลุยต่อทีนี้ตัวเยอะกว่าครับ จะเอาอีกครับแฮร์รี่เคนวันนี้ได้พักเร็วด้วยนะครับสำหรับทิดเคนครับเพราะว่ามีโปรแกรมต่อเนื่องสเปอร์ก็ยังลุยต่อครับเพราะว่าพวกเขาได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่น บอลออกมาทางขวาโอ้โหนี่มูร่าเล่นดีมากครับ แล้วก็ชาร์จเข้าไป sorry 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 นี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์จากเกาหลีครับซนฮึงมินหมดเวลาสเปอร์ชนะพาเลซ 3-0 กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ ยังอยู่ที่ลอนดอนครับเกมที่ลอนดอนสเตเดียม ในย่านคนรวยครับนี่ก็ย่านคนรวยเหมือนกันครับเวสต์แฮมวันนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันมาไม่ไกลผู้มาเยือนมาในชุดเสื้อสีเหลืองครับลุยขึ้นมาล็อกลูกนี้ขายวอลเกอร์ปีเตอร์จ่ายเข้ากลางซัดลูกนี้เสียบมุมเลยครับโอ้8 นาทีโอ้นี่นำเร็วกันทั้งนั้นเลยครับ เอลยูนุซี่ครับสังหารเข้าไป จับหนึ่งจังหวะแล้ว ไม่ฉลับด้วยครับโอ้โห ฟาเบียนสกี้แบบสุดมือแล้วครับเอาไม่อยู่ จากนั้นเวสต์แฮมลุยแบบตีเสมอเลยครับลงมา4 นาทีมิคาเอลอันโตนิโอไอ้หนุ่มลูกดกครับควิดลูกนี้เข้าไป ว่า ต้องถึงมืออันโตนิโอครับครึ่งแรกเนี่ยเวสต์แฮมเล่นแบบ false nine นะครับแล้วก็ครึ่งหลังเอาอันโตนิโอมาลูกนี้หันมาเจอพอดีครับขวิดลูกนี้เสียบตะข่ายแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคึกเหลือเกินแหวกแหวกเข้าไปในเขตโทษครับโอ้โหโดนทำฟาวล์หรือเปล่า บอลมันตายไปแล้วครับแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่า ดู VAR ครับดูจังหวะนี้ วิ่งเบียดมากระแทกกันอยู่แล้วโอ้ยหัวคว่ำขมำหงายต้องมีสกรูกลับไปครับ เลือก โอ้โหนี่ดูอยู่นานครับดูอยู่นานว่าเครกดอสันจะเป็นไงจุดโทษครับ จุดโทษครับลูกนี้ ไปทำฟาโบย่านะครับแล้วก็คนที่ยิงครับเจมส์วอร์ดเพลาโอ้โหเด็ดขาดครับเจมส์วอร์ดเพลานาทีที่61นี่ของแท้ครับต้องเป็นโปรกอล์ฟคนทุกคนเป็นโปรได้หมดยกเว้นโตกครับอุ้ยลูกนี้ตึกชนตึกสาลีซูชนกับอันโตนิโอ ไม่มีใครเป็นอะไรเลยครับกระเด้งกลับมาเพราะตึกทั้งคู่แล้วก็เวสต์แฮมออกไปทางขวาครับทะลุขึ้นมาจารัตโบเว่นโบเว่นลากขึ้นมาโบเว่นเลี้ยงหลอกยังไม่หลอกสิเปิดลูกเข้ากลางยิงเข้าไปเลยมาไซด์เบนราม่าครับ โบเว่นบอกโอ้ยยังไม่ทันเลี้ยงเลยมันจะพากไปไหนเนี่ยดูครับหลอกคายวอลเกอร์ปีเตอร์สจ่ายมาแล้วพอดิบพอดีเลยครับ มาเจอกันที่ตลาดนัดศูนย์รังสิตตุงตะข่าย โยนระยะไกลควิดลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหยันแมนเรก เป็นประตูชัยเลยครับเซาท์แฮมป์ตัน บุกมาเอาชนะเวสต์แฮมครับ 3-2 โอ้เวสต์แฮมผีออกซะแล้วครับในช่วงนี้ วอร์ดเพลาเปิดลูกนี้มันจะกระจับวางครับ 3-2 บุกชนะ ไปที่มิดแลนด์ครับวิลล่าพาร์คแอสตันวิลล่าเล่นในถิ่นเจอกับเชลซีวันนี้ซีวีจีนะครับสตีเวนเจอราร์ดไม่ได้คุมทีมครับ ตรวจว่าเป็น positive แต่ทีมขึ้นนำก่อน มารีสเจมครับแมตต์ทาร์เก็ตเปิดลูกนี้แล้วรีสเจมครับมงโอ้โห หมดสิทธิ์จริงๆครับการมองจะมองสกัดเนี่ยนะครับมอง ลูกมันย้อยแล้วโค้งโค้งโค้งข้ามมือของเอดูอาร์เมนดี้ ตุงตะข่ายไปแล้วครับแล้วก็อ้าวแป๊บเดียวเองไอ้ที่เลยนำนาทีที่28ครับนาทีที่34มาร์ตินแอตกินสันชี้ไปที่จุดโทษโอ้โห พี่แบงค์วงแคสครับเตะลูกนี้ไม่ทันมองคาร่าฮัสซันโอดอยดูครับลูกนี้หันมาก็ฉันรู้เรียบร้อยจุดโทษสบาย แล้วก็คนที่สังหารท่ากิ้งกล่องแก้วครับจอร์จินโย ยิงลูกโทษเข้าไปครับจอร์จินโย ดูครับแม่พยายามจะยึกยักหลอกแล้วนะครับสำหรับทางมาร์ติเนสจอมยิงกับจอมเซฟนะครับมาเจอกันปรากฏว่า จอมยิงครับได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว สังหารเข้าไปครับสถิติเท่ากับแมทธิวเลทิซิเอแล้วก็สตีเวนเจอราร์ดที่9ลูกเท่ากันครับแต่ว่าเข้าไปแล้วนี่มงเข้าไปเสียบตะข่ายครับโดยพี่ตู้ครับโรมาลูลูกากูดูครับเข้าไปแล้ว นี่ยักษ์ชนยักษ์นะครับ แต่เหลี่ยมนี้ดีกว่าไทโรนมิงส์ครับเบียดเข้ามาครับแล้วขวิดลูกนี้เสียบตะข่าย 2-1 ครับเชลซีขึ้นนำครับจากการเปิดของเด็กดอยใจดีคาลัมฮัสซันโอดอย แล้วเช็ดลูกนี้บางๆครับแต่สะใจในรสชาติ แล้วก็ทะลุมามาร์ติเนสโดนหลอกยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ตะเถนกวาดลานยิงกวาดออกไปหน่อยครับเมสันเมาส์เนี่ยล็อกมาแล้วครับ จากนั้นเชลซียังลุยต่อลูกาโกคืนลูกนี้มาแตะลูกนี้หนีหนึ่งจังหวะเข้าทางลูกนี้ซัดไปติดเซฟครับโอ้โหโอดอยนึกว่าเสียบแล้ว มา ปวดหัวต้องกินบาคามอลเลยครับ ลูกนี้โดนเซฟไหมหรือไม่ก็ทิฟฟี่ก็ได้ครับอันไหนก็ได้ที่ลงโฆษณาเราก็พูดอันนั้นแล้วก็มาที่ลูกากูแหวกจนหัวทิ่มไปแล้วก็ได้ลูกโทษสิครับ มานาทีที่90 บวก 3คอนซ่าครับไม่มีทางเลือกครับเราเห็นใจ โอ้โห แล้วก็จอร์จินโญ่ครับยิงเพื่อเป็นสถิติใหม่ครับในรอบปีปฏิทินยิงได้10ประตูจากจุดโทษครับจอร์จินโญ่ จบเกมครับเชลซีเก็บ3คะแนนสำคัญครับบุกชนะแอสตันวิลล่าที่ไม่มี CVG คุมทัพอยู่ข้างสนามครับ3-1ครับ คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้เราไปที่ Amex Stadium นะครับพบกับระหว่างไบรตันครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับนกนางนวลเจอกับสโมสรผึ้งน้อย เกมขึ้นมาครับนกนางนวลคู่อื่นเขายิงกันสูงหมดเลยเอ้าลูกนี้จะจับบอลหรือว่าจะกระดกไม่รู้ครับแต่เข้าประตูไปแล้วครับโดยทอตซาโอ้ลูกนี้มั่วแน่นอนครับว่าโอ้ยแล้วเช็คลูกนี้ไม่ล้ำนะครับดูอีกทีครับทอตซาโอ้ดีดเลยครับ นาทีที่34พอดีเป๊ะเลยครับทอตซา ให้มันได้อย่างนี้นะครับว่าเฮียปูนะเป็นคนจ่ายเมื่อสักครู่ครับเอ็มเรปู แล้วจากนั้นเนี่ย ไบรตันคึกเลยครับไม่ชนะมา12เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกครับมาออกสตาร์ทดีปีนี้จ่ายลอดขาตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหเสียบตาข่ายเข้าไปเลยครับ มานิวมาเปนาทีที่42มาในเคียงเอ็มพายวิ่งมาก่อนเลยครับอดัมล้านลัดหน้าโอ้ยิงลูกนี้สุดยอดเลยครับ เข้าข้อเลยครับ เอ็นข้อไก่ 2-0 ไปแล้ว โตนี่ผู้พิชิตโควิดแหวกลูกนี้มา ไหลเข้าขวาซัดฉลับแต่โดนเข่าครับโอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอดเลยครับมา บัปติสเต้จะยิงลูกนี้แล้วดูฉลับมาแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหเข่าเซฟไม่ได้ครับพี่เก่งซานเชสเซฟออก ยังไม่หยุดกายอส โยกอยู่โยนเสาไกลควิดลูกนี้ปัดได้อีกแล้วครับโอ้โหเหนียวจริงๆมือหนึ่งไม่อยู่เอาเจ็บไหลเลยครับซานเชส มาแต่เซฟลูกนี้สุดยอดเลยเนี่ยครับ อุ้ยดัมเอสโซพบโจเบมา ยังจะทุ่มไกลอีกพึ่งน้อย เช็ดมาเสาแรกชกออกมาได้ครับมงลูกนี้โค้งสกัดจากเส้นประตูโอ้โห กูกูเอนย่าครับมาวิกเกือบหลุดครับเพื่อนต้องมาจับหน่อย ดูอีกทีครับลูกนี้ซานเชสชกออกมาแล้วโดนโขกเข้าแน่ๆครับ ดูนะครับ ว่าถวายชีวิตครับ ไปขวิดไว้ได้จบเกมไบรตันชนะ 2-0 เป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหยิงกันเละเทะเลยเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็ในแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยแพทริกเวียร่าสตีเวนเจอราร์ด2กุนซือต้อง ไม่สามารถคุมทัพลงข้างสนามได้นะครับเพราะว่าติดโควิดทั้งคู่และในเกมต่อๆไปเราต้องเช็คกันดีๆเลยนะครับว่าจะมีคู่ไหนเลื่อนอีกเพราะว่าวิลล่าแมตช์ต่อไปกับลีดส์ก็เลื่อนนะครับอาร์เซนอลกับวูฟแมตช์ต่อไปก็เลื่อนเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าเลื่อนกันแบบต่อเนื่องนะครับในชั่วโมงนี้แต่ที่สำคัญครับทุกท่านขอให้รักษาสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับห่างไกลและปลอดภัยโควิดนะครับทุกอย่างเริ่มต้นได้ด้วยตัวท่านเองนะครับขอทุกท่านมีความสุขมากๆครับแล้ววันนี้ผมบีแหลมสิงห์พร้อมทีมงานทุกคนครับลาไปก่อนอย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณานะตัวเองสวัสดีครับอาจารย์เกลียดเสื้อตัวเองเกินลายตามากเลย <laughs> BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID